สวัสดีค่ะ My Honey Magical นะคะ เป็นมากกว่าการดูดวงเนาะ Entertainment ให้คุณแล้วก็เป็นเพื่อนคุณค่ะ วันนี้หมอหวานมาชวนเล่นไพ่เอากับหัวข้อของเราเสน่ห์อะไร เราจะหยิบยกเรื่องเสน่ห์ขึ้นมาพูดอีก เพราะว่ามันใกล้ใกล้แล้วนะคุณ ใกล้วันหวยออกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ใกล้วันลอยกระทงนะวันที่สิบเก้านะ ก็จะมีวันลอยกระทงแล้วเป็นคืนวันพระจันทร์เต็มดวง เป็นคืนแห่งราชินีพระจันทร์นะคะ มาวันอ่ากับหัวข้อของเราเสน่ห์อะไรในตัวคุณที่คุณไม่รู้แต่คนอื่นชื่นชม คนอื่นสายตาคนอื่น คนอื่นนี่อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งบนโลกใบนี้ เป็นเจ้าหนี้เอ้ยไม่ใช่เป็นคนรัก เป็นคนรู้จัก เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นแฟนคุณนะ ใครที่เขามองเข้ามาเขาเห็นแต่คุณไม่รู้สึก คุณไม่รู้เลยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นความลับภายในตัวตนของคุณ หยิบยกเอา High Priestess ผู้หญิงที่สวย ตั้งแต่ภายนอกหน้าตาสดใส สวยลึกลับ เข้าไปข้างใน intent ของเธอ Spirit ก็ลึกลับอีก น่าค้นหา น่าหลงไหล ใครได้สบตาก็ไปไหนไม่ได้เลย ราชินีพระจันทร์ของเรานั่นเอง กับสามตัวเลือกนะคะ อมองไปที่กล่องไพ่ คุณชอบหน้าไพ่ไหน หรือชอบตัวเลข เลือกได้เลยนะคะ ค่ะ มาเรามาทำสมาธิพร้อมกัน ใครที่เลือกได้แล้วเราไปเล่นกัน ใครที่เลือกยังไม่ได้อยู่ไปก่อนนะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะ เราไปดูกันเนาะว่า เสน่ห์อะไร ที่ผู้คนชื่นชมคุณ ลัคนาราศีนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันจันทร์ วันที่สิบสี่ Taurus ราศีพฤษภ และธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือผู้ที่เกิดวันที่สิบสี่ วันที่สอง และวันที่ยี่สิบสามนะคะ เสน่ห์ของคุณเหรอ จะเป็นอะไรค่ะ คุณมีเสน่ห์เหลือล้น พูดถึงราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์ก็มาค่ะ The Moon The Moon หมายถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ คนเข้าถึงยาก คุณเหมือนมีสองมิติ มีสองคนในร่างเดียว ผู้คนเข้าไม่ถึงคุณ แล้วก็เดาคุณไม่ออกนะ คุณมีหลายมิติในสิ่งที่เขามองมา ความลับ คนที่มีความลับคือคนที่ไม่เปิดทั้งหมด แล้วมันจะดูมีเสน่ห์มากนะ สิ่งที่เขาลุ่มหลง หรือสิ่งที่เขาผู้คนชื่นชมคือความลึกลับคุณมีความลับอะไรนะ อะไรนะที่คุณปิดไว้อะไรเนี้ยทุกคนสงสัยอยากรู้นะ และอะไรอีก หนักแน่นมั่นคง คุณเป็นคนที่รักธรรมชาติ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคง รักคนยากนะใจเย็น มีสติตลอดเวลาเลยในสิ่งที่เขาคิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดและตัดสินใจจะผ่านการตรึกตรอง คุณละเอียดรอบคอบถ้วนถี่ แล้วก็เป็นผู้ที่แบกรับ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เหมือนกับ ไม่ว่าจะทั้งครอบครัว คุณจะแบกรับ เป็นคนที่เลี้ยงดูครอบครัว หรือคุณจะเป็นคนที่ ดูแลผู้อื่นรับผิดชอบไม่ว่าจะอะไรคุณไม่เคยปฏิเสธเลยงานหนักงานอะไรคุณรับได้หมดนะแล้วในเสน่ห์ที่เขามองอีกเหรอคะคุณเป็นคนที่มี passion มีความเร่าร้อนเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นไม่เคยหยุดนิ่งแล้วก็เป็นคนที่ มั่นใจกระฉับกระเฉงกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วว่าเหมือนอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงอะค่ะคุณจะเป็นคนที่ชวนคุยอยู่กับคุณแล้วมันสนุกมันมีเรื่องราวตลอดเวลาคือคุณจะเป็นฝ่ายลุกอะไรประมาณนี้ <laughs> ลุกเป็นไฟค่ะไฟเออค่ะก็จะประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมนะ แล้วไปดูกันเราไปดูไพ่กันดีกว่าว่า ไพ่ทารอตเหรอคะ ช่วงนี้มีอะไรที่อยากแนะนำคุณบ้างนะอันนี้คือเสน่ห์ของคุณมันเหลือล้นอยู่แล้วนะคุณมีความลึกลับซับซ้อนคุณน่าหลงไหลทุกคนได้สัมผัสได้เข้าใกล้ก็จะหลงเสน่ห์คุณ วันเพ็ญเดือนสิบสองก็อย่าลืมไปอาบแสงจันทร์กันนะคะและอะไรคุณเป็นคนหนักแน่นมั่นคงชัดเจนมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์หรือกับพี่น้องกับญาติกับทุกคนคุณเป็นคนแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้คุณเป็นคนที่เป็นคนดีคนหนึ่งน่าคบเลยทีเดียวแล้วก็อันนี้คือแบบ มี passion แล้วก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์ล้ำเป็นผู้นำนะอยู่กับคุณแล้วมันไม่เหงาไม่เบื่อเพราะคุณจะเป็นฝ่ายรุกอะไรประมาณนี้ <laughs> ค่ะไปดูกันแล้ว มีอะไรที่คุณต้องระวังไพ่ทารอตอยากบอกอะไรคุณอย่างแนะนำอะไรคุณเนาะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอาก็ได้ในช่วงนี้มีอะไรที่คุณต้องระวังนะวานจะเปิดไปห้าเดือนเลยจ้ะห้าใบนะช่วงนี้ คร่าวๆ เป็นการสุ่มนะคะ General Reading ไม่อินไม่หน่อย ถ้าไม่ดีไม่ต้องรับเพราะว่าหมอหวานเป็นคนเปิดนะจ๊ะถ้ามันดีรับไป อ่า แรงดึงดูดแห่งจักรวาล นะคะการที่เราคิดดีคิดบวกก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดนะนั่นแหละ อันไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับนะ Nine of Swords King of Cups Ace of Swords อ่า Page of Wands และ The Sun ไม่ดีตรงไหน นี่นี่ก็เขี้ยวกัดฟัน ค่ะ คือ อ่า ในสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะก็คือในสิ่งที่ไพ่บอกนะเดือนนี้คุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหา ถาโถมเข้ามาเก้าดาบก็เจ็บแหละ เจ็บไหมล่ะนอนบนดาบอะเจ็บนะอุปสรรคปัญหาอาจจะนอนไม่หลับอาจจะมีโรคซึมเศร้าอาจจะคิดมากคิดเยอะกับชีวิตของคุณที่ผ่านมา นะแต่คุณรู้ไหมมันหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันสิ้นสุดลง เดือนหน้านะคะเริ่มต้นใหม่เดือนนะเดือนหน้าเลยมันจะดีขึ้น ความสุขจะมาเยือน ถ้าไม่มีแฟนคุณจะเจอใครสักคนหนึ่งอัศวินขี่ม้าขาวนะ Knight of Cup ถือความรักมาให้หรือ ถ้าไม่งั้นคุณก็จะมีความสุขนั่นแหละชีวิตคุณมันจะดีขึ้นจากเมื่อวานนะ และเดือนต่อไปเหรอ ต้นปีดีค่ะประสบความสำเร็จได้หนึ่งดาบเนี่ยหมายถึงว่า ปีใหม่คุณจะโชคดีต้อนรับปีใหม่เลยอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะฝ่าฟันไปได้คุณจะเอาชนะทุกบทบาทเลย เอ๊ะมกรากุมภามีนานะเดือนเดือนมีนาคมเดือนกุมภาก็จะดี เพจสวรรค์งานการที่ทำหรือลงทุนลงแรงเดือนกุมภาเนี่ยคุณสามารถเริ่มต้นงานใหม่ได้เลยนะไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรมันจะประสบความสำเร็จถ้าจะเปิดธุรกิจเปิดบริษัทหรือว่าร่วมหุ้นลงทุนนะแต่ว่าเดือนมีนาเหรอคุณไปฉลองได้เลยคุณได้เดอะซัน คุณจะโชคดีคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีความสุขมากจ้า ก็จะประมาณนี้มาส่งคลิปสั้นๆนะ เปิดอะไรอีกดี ค่ะนะ แค่นี้แหละเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องเปิดหรือจะเปิดจักรวาลให้คุณอีกนะจักรยานเป็นสักหน่อยนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ อุ้ยตายตายตาย เพราะว่าเราไม่ถามถึงบุคคลไง อันนี้ที่เขาชื่นชมคุณก็คือคุณสวยคุณเลิศนั่นแหละคุณมีเสน่ห์แล้วคุณก็เก่งแบบรักทุกอย่างเป็นคนดีนะ ช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็เป็นคนร้อนแรงแต่อันนี้คือสิ่งที่ไพ่แนะนำนะว่าในช่วงนี้หมอหวานเอ่อเปิดไพ่ให้ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณนะ ทีนี้เราจะไปดูจักรวาลกันว่า จักรวาลนะคะมีอะไรจะแนะนำแนะนำคุณอีกนะ Star Temple เอ่อ Diamond Star Destiny นะคะ ช่วยเหลือผู้คนเขาบอกให้คุณช่วยเหลือผู้คนคนเกิดมาเพื่อช่วยเหลือผู้คน นะก็จะประมาณนี้ ได้อะไรอีกคะ Emperor Star ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดมันเจ็บมันปวดนะในเดือนนี้คุณมีเก้าดาบนะให้คุณปล่อยวาง มันจะดีขึ้นหลังจากนี้ไปนะ Medicine Woman Shield นะคะ หล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจนะ ดูแลเหมือนกับว่า เหมือนเรากินยาบำรุงอาหารเสริมอย่างเงี้ยทำยังไงหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจก็คือออกกำลังกาย ดูแลตัวเองปรับสมดุลในร่างกายของเรานะคะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลบอกค่ะก็จะประมาณนี้ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคง มาส่งคลิปสั้นๆนะคะอ่าเพื่อเป็นแนวทางเนาะอันนี้ก็ดูไว้เล่นๆขำๆเนาะแต่คุณจะโชคดีแน่นอนเลยขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่สองนะคะเสน่ห์อะไรในตัวคุณที่คุณไม่รู้แต่คนอื่นชื่นชมนะคะเราจะไปดูลัคนาราศีของคุณนะคะและก็คุณมีเสน่ห์อะไรที่คุณไม่รู้ตัว คุณรู้ว่าคุณสวยคุณรู้ว่าคุณหล่อคุณเท่คุณดูดีแต่คนอื่นเขาชื่นชมอะไรนะเราไปดูกันทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะแฟนดูได้หมดทุกสถานะยูเรนัสพลูโตและแคปริคอนนะคะผู้ที่เกิดวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบสองวันที่สิบได้ราศีมังกรนะคะเสน่ห์อะไรหรออ่ายูเรนัสยูเรนัสคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อ่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่เป็นคนที่มองการไกลมีเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอผู้คนคาดเดาคุณยากนะคะคุณเล่นใหญ่ไฟกระพริบคุณเป็นคนที่มีทัศนคติอุดมคติความคิดที่แตกต่างไปจากคนอื่นคุณยอมรับในการเปลี่ยนแปลงและคุณเข้าถึงเรื่องแบบว่าที่ควบคุมไม่ได้คุณเป็นคนที่มหัศจรรย์ทุกคนมองเข้ามาคือเขาไม่ทันคุณอ่ะคุณเก่งคุณมองขาดนะคะในสิ่งที่ผู้คนชื่นชมเหรอคุณชีวิตของคุณคือการเปลี่ยนแปลงคุณไม่หยุดนิ่งเจอกันอ่ะวันนี้คุณเป็นแบบนี้พออีกวันนึงอ่ะปีที่แล้วคุณเป็นแบบนี้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์การแต่งตัวหรือว่าคุณชอบทำศัลยกรรมหรือความคิดทัศนคติของคุณอ่ะคุณคุณเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยอมรับมันเป็นเรื่องที่ดีนะมันเป็นสิ่งที่ดีๆที่คนชื่นชมค่ะและอะไรอีกพลูโตนะคุณเป็นคนที่อาจจะมีสปิริตเข้าถึงจิตวิญญาณแล้วก็ตื่นรู้เป็นคนที่อ่ายอมรับเป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริงอ่ะเขามองเข้ามาว่าคุณปรึกษาหารือได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มาพูดคุยกับคุณคุณจะให้คำตอบแบบว่าเป็นกลางการเกิดแก่เจ็บตายชีวิตอะไรอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอันนี้คือในสิ่งที่เสน่ห์ของคุณที่ผู้คนชื่นชมนะคะและอะไรอีกแคปิตอลนะคะเอ่อแคปแคปิคอนนะคะมังกรคุณเป็นคนที่แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างนะอืม คุณเป็นคนที่ ช่วยเหลือ แล้วก็แบกรับภาระครอบครัว อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นคนจัดการ คุณจะเป็นคนที่เหมือนเป็นเป็นคนที่มีมี passion มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความหนักแน่นมั่นคง นี่คือสิ่งที่ผู้คนชื่นชม คือคุณเป็นแบบ เข้มแข็ง แข็งแกร่ง ฝากชีวิตไว้ด้วยได้ ถ้าเป็นแฟนก็แบบอยู่ใกล้แล้วอบอุ่น อยากฝากชีวิตไว้ด้วย ถ้าเป็น พ่อแม่พี่น้องเป็นคนในครอบครัวก็ไว้ใจว่าคนนี้แหละจะเป็นแบบผู้นำพาครอบครัว พาคนที่อยู่ใกล้ชิด หรือเป็นผู้นำที่แบบ คือรักดูแลแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือคุณนะ สิ่งที่ผู้คนชื่นชมในตัวคุณค่ะ คือมีมีวิสัยทัศน์แล้วก็ชอบการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นคนที่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง มีความ มั่นอกมั่นใจ แล้วก็แบกรับทุกปัญหาช่วยเหลือทุกคนอะไรประมาณนี้นะคะ ไปดูกัน เมื่อวานจะเปิดไพ่ให้ว่า ไพ่อยากบอกอะไรคุณหนึ่งถึงห้าเดือนนี้มีอะไรที่คุณต้องระวัง หรือมีอะไรที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสเป็นการสุ่มนะคะ รับแต่พลังงานดีๆนะอันไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะ ค่ะ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ กฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction นะคะ คุณคุณอ่าคุณเห็นตัวอักษรที่ซ่อนอยู่ไหม กฎแห่งแรง Law of Attraction ก็คือ การที่เราทำยังไงคะ มันจะมีตัวอักษร action นะ เหมือนการกฎแห่งแรงดึงดูด ถ้าคุณไม่คิดสิ่งดี ไม่ดึงดูด ไม่ลงมือทำเรื่องดีๆ กฎแห่งแรงดึงดูดที่ไหนจะดึงดูดอะไรมาคะ ในนั้นก็คือคุณต้อง action เริ่มต้นที่ใจ เริ่มต้นคิดบวก เริ่มต้นคิดดี เริ่มต้นลำทำลงมือทำในสิ่งที่ดี มันก็จะเกิดขึ้น กฎแห่งแรงดึงดูดก็จะเกิดขึ้น นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นไหม กฎแห่งแรงดึงดูดไปแล้ว ล่วงไปแล้ว อันนี้กฎแห่งแรงโน้มถ่วงค่ะ ไป ไปดูกันไพ่อยากบอกอะไรคุณคะ Page of Swords The Fool Tower Ace of Swords Ten of Cups ค่ะ <coughs> ไพ่อยากบอกว่า คุณ ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาคุณจะฝ่าฟันไปได้ด้วยความที่คุณเป็นคนนี่ไง ชอบการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วชีวิตคุณมันโลดโผนมาแล้วก็คุณเป็นคนที่ตื่นรู้อยู่ตลอดเวลานะแล้วก็เก่งเข้มแข็งมีพลังความสามารถมากคุณฉลาดเฉลียวฉลาดกล้าคิดกล้าตัดสินใจมั่นใจในตัวเองและคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ ผ่านไปได้หมดในเดือนนี้นะ ส่วนเดือนหน้านะคะ The Fool คุณจะมีความสุขมากอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสิ้นปีอาจจะได้รับโบนัสได้รับเงินตกเบิกหรือว่าได้รับ ความสุขสมหวังจะมาหาคุณแต่มกรานะคะ คนไทยเราก็จะทำบุญเนาะช่วงปีใหม่ให้คุณทำบุญนะหรือตัดเล็บตัดผมอะไรไม่ดีก็ล้างออกไปเพราะมันเป็น Tower ควรจะทำบุญในช่วงต้นปีนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความอึดอัดคุณจะ กุมภาคุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคที่แบบว่า ให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องตัดสินใจให้คุณต้องเครียดไปหลายวันเลยแปดดาบเนี่ยเหมือนกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่มันเข้ามากินไม่ได้เออเครียดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรประมาณเนี้ยนะอาจจะเป็นต่อเนื่องผูกพันกันมา นี่แหละจาก ให้ระวังทำบุญนะแก้เคล็ดถ้า Tower ขึ้นให้ทำบุญกับอะไรโรงศพทำบุญกับคนตายค่ะหรือยารักษาโรคนั่นแหละช่วงปีใหม่ก็ไปทำบุญเนาะ แล้วอะไรคะ มกรากุมภามีนานะคะเดือนมีนาคุณจะโชคดีคุณจะมีความสุขมากคุณได้สิบถ้วยคุณอาจจะสมหวังในความรักเดือนมีนาเขาก็เริ่มแต่งงานกันแล้วนี่มันมีดอกไม้ผลิบานอ่ะคุณอาจจะโชคดีได้เริ่มต้นความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันดีๆความสุขจะบังเกิดกับคุณก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสรับแต่เรื่องราวดีๆเนาะ ค่ะไปดูกันแล้วจักรวาลอยากบอกอะไรคุณ The Awakening นะคะความสุขได้เริ่มต้นแล้วนะเริ่มต้นที่ใจคุณนะ และอะไรอีก เปิดข้างบน อ่า The Lost Star Dubai นี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันตรงกับ Tower พอดี การที่มันมืดมิดมันทำให้เราเห็นดวงดาวโดดเด่นขึ้นตัวของคุณก็เปล่งประกายมากขึ้นเหมือนกันอย่ากลัวความมืดอย่ากลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอย่ากลัวเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ ไม่มีอะไร ร้ายแรงไปกว่า ใจเราใจคนเรานี่น่ากลัวนะเราจะไปเล่นจิตวิญญาณต่อแล้ว จิตใต้สำนึกนี่แบบน่ากลัวน่ากลัวเราจะทำยังไงควบคุมจิตใจให้ได้เหมือนควบคุมร่างกายนะคะ The Star Oracle นะคะ อ่าเนี่ยถูกแล้วที่คุณเข้ามาดูเชื่อไพ่ Oracle นะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะเอาไป เป็นแนวทางก็ได้เขาบอกนี่ไง The Star Oracle ค่ะความลี้ลับเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้จับต้องไม่ได้ด้วยแต่ว่า ฟังไว้ก็ไม่เสียหายนะรับชมรับฟังเพื่อความ entertain ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขเนาะอันนี้เป็นการสุ่มไม่อินไม่หน่อย ไม่ซีเรียสไม่คิดว่าเป็นไพ่ตัวเอง ถ้ามันไม่ดีไม่รับ แต่ถ้ามันดีรับไปจ้ะมาส่งพลังงาน เอาคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้มี สิบแปด บวกเย็นๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสโฆษณา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกได้ที่สามนะคะ เราไปกันเลยว่า ลัคนาราศีนะคะ หรือเสน่ห์อะไรในตัวคุณที่คุณไม่รู้แต่คนอื่นชื่นชมนะ คุณรู้ว่าคุณหล่อคุณสวย คุณเท่คุณมาดคุณมั่นนะ คุณแน่ละฉันละอะไรอย่างนี้ทุกคนนะส่องกระจกเราก็ก่อนออกจากบ้านเราก็เออหลงตัวเองชื่นชมตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ในสิ่งที่คุณไม่รู้ล่ะคะที่คนอื่นมอง ที่เราก็ไม่รู้คุณจะได้รู้วันนี้แหละเราไปดูกัน Scorpio นะคะราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่แปดได้ และเนปจูนนะคะผู้ที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด อะไรเอ่ยมาร์ส ผู้ที่เกิด วันอังคารนะคะหรือวันที่สิบเจ็ดค่ะ ไปดูกัน เสน่ห์อะไรในตัวคุณนะที่คุณไม่รู้ที่คนอื่นชื่นชม อ่า คุณเป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนโยนเข้าอกเข้าใจคนอื่นมีน้ำใจคนอื่นมองเข้ามาเหรอคุณเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่คือช่วยเหลือคนเข้าใจคนเอาใจเขามาใส่ใจเราประนีประนอมคือคุณค่ะแล้วก็อะไรไม่ว่าคุณจะเจ็บจะปวดคุณก็ไม่ได้บอกใครคุณแบบ เป็นคนให้อ่ะนะยิ้มเวลาใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็ช่วย ด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คิดมากคิดเยอะเพราะว่าคุณเข้าอกเข้าใจคนอื่นคุณเอาเป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเรานะและอะไรอีก เนปจูน อืม คุณเป็นคนที่มีจินตนาการนะคะความเห็นอกเห็นใจความปรับสมดุลไพ่สองใบนี้เหมือนเชื่อมโยงกันนะ คือเห็นอกเห็นใจคนอื่นปรับสมดุลเก่งแล้วก็ balance ปรับสมดุลเก่งเข้าอกเข้าใจคนอื่นเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็ คือให้ให้ด้วยใจช่วยเหลือคน นะคุณเป็นคนที่มีสมดุลปรับสมดุลในร่างกายมีคนที่มีเหมือนกับมีทุกอย่างในตัวนะมีพลังมี power มีความแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นคุณเป็นคนดีนั่นเอง นะท่านี้มันเหมือนซูเปอร์แมนเลยเหมือนอะไรสักอย่างที่มันจะเหาะขึ้นไปอ่ะใช่คุณเป็นคนเก่งเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างในตัว นะเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ค่ะคุณมีจินตนาการสูงด้วยคุณเห็นอกเห็นใจคนอื่นแล้วคุณมีความกลมกลืนปรับสมดุลให้เข้ากับทุกสถานะเวลาที่ใครเอาเรื่องทุกข์มาปรับให้คุณฟังคุณก็แบบอินไปกับเขาช่วยเหลือเขาคือแบบ เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนั่นแหละคือคุณค่ะและอะไรอีก คุณเป็นคนที่ มีความ กล้าหาญ กล้าตัดสินใจเป็นมีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าตัดสินใจมั่นใจในตัวเองแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ชอบที่จะปะทะด้วยคุณบางทีคุณก็บ้าบิ่นนะคนมองเข้ามาแต่เขาชอบนะเพราะว่า คุณมีอ่อนโยนด้วยคุณมีความ balance แล้วคุณก็เข้มแข็งคือทุกคนพึ่งได้ใจถึงพึ่งได้ก็คือว่าได้เป็นหัวหน้าเป็นหัวโจกถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นตำรวจคุณก็เป็นผบแต่ถ้าเป็น โจรคุณก็เป็นมหาโจรอ่ะเออคุณเป็นมีความเป็นผู้นำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นกาเด็ดอะไรเงี้ยคุณเก่งอ่ะเออเพื่อนๆแบบว่าหรือว่าทุกคนมองเข้ามาคือแบบ ใจถึงพึ่งได้อะไรประมาณนี้นะคะนะ นี่คือเสน่ห์ของคุณค่ะ แล้วไปดูกัน ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณคะในช่วงนี้หนึ่งถึงห้าเดือนเนาะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณมีอะไรที่ที่คุณพอ ควรจะรู้ค่ะ Death อ่ะดึงเข้ามาสองอันสมบัติ อ่า The Empress The Star และ Seven of Wands อะไรอีกคะ The Magician เลิศเรือไปไหน ไพ่คุณมันดีมันเลิศนะที่สุดในปัตตภี Death นี่อาจจะเป็นการเริ่มต้นหรือการสิ้นสุดเดือนนี้นะที่คุณเห็นไพ่มันสตาร์ทเดือนนี้เลยอันนี้เป็น Timeless นะคะนับจากวันที่คุณเห็นไพ่ไปนะเป็นเดือนใบต่อเดือนเดือนเดือนไปเลยนะ อ่าห้าเดือนนี้นะแล้วก็ เป็น general reading เป็นการสุ่มมาวันเป็นคนเปิดไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสถ้าไม่ดีไม่รับแต่ถ้ามันดีรับไปจ้ะ นะ Death อาจจะมีการสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่างหรือเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างก็ได้อาจจะเป็นความสัมพันธ์หรืองานหรือ job งานหรืออะไรก็สักอย่างหนึ่งนะ แต่พอ Death น่ะมันเป็นไพ่ที่ไม่ดีเป็นการสิ้นสุดแต่พอ ขึ้นใบแรก แล้วมันก็มาขึ้นกับ The Empress ก็คือการเริ่มต้นก็ได้เริ่มต้นงานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่หรือสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ถ้า คุณไม่ได้รับ โอกาสหรือไม่ได้มีใครให้เกียรติคุณนับจากนี้ไปทุกคนก็จะให้เกียรติคุณได้รับโอกาสคุณจะได้ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งเป็นตัวจริง เป็น เป็นคนที่ประสบความสำเร็จบริหารจัดการชีวิตได้ดีแต่ระวังน้ำหนักจะขึ้นนะจ๊ะเดือนหน้านะอาจจะได้เฉลิมฉลองปีใหม่กินงานเลี้ยง อ่าเยอะไปหน่อยนึงระวังน้ำหนักจะขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่สามและอะไร The Star หรอช่วงปีใหม่คุณจะมีความสุขมากเหมือนออร่าราศีจับดวงคุณมันเปล่งประกายออกมาอย่าลืมทำบุญช่วงปีใหม่ด้วยนะแล้วก็จะโชคดีประสบความสำเร็จมีความสุขสมหวังได้เจอผู้คนเพื่อนฝูงญาติห้อมล้อมมีแต่ความสุขความดีงามจะเกิดขึ้นกับคุณและอะไรอีกคะกุมภาเหรอโชคดี เดือนถัดไปอีกนะ ก็เราไม่นับเป็นเดือนกุมมกราคมกุมภาพันธ์ก็ได้อะเพราะเผื่อใครเขาเข้ามาดูหลังจากนี้เนาะก็คือเดือนที่สี่ก็คือคุณก็จะประสบความสำเร็จเรื่องงานที่ลงทุนลงแรงไปที่ได้เริ่มต้นใหม่เนี่ยนะมันจะออกดอกออกผลนั่งรอรับนับเงินนั่งรอรับนั่งรับนั่งทำกำไรนั่งแบบชื่นชมความสำเร็จได้เลยนะแล้วเดือนที่ห้าเหรอคะโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยนะมีทุกสิ่งทุกอย่างในมือจะทำอะไรล่ะถ้วยเหรียญดาบไม้กายสิทธิ์แล้วก็มีพรสวรรค์ด้วยฝันแม่นมีเซนส์สัมผัสนะเก่งฉลาดล้ำเลิศทุกสิ่งทุกอย่างคุณมันมันอยู่ในมือคุณอะ top form นะคุณแบบเลิศเลอ perfect ไปไหนคะนะ ก็คือแบบนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกมันคือความโชคดีพอ The Empress ขึ้นมากับ The Star เนี่ยนะ Death ไม่ต้องกลัวขึ้นกับ Empress คือการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นเรื่องงานใหม่หรือเริ่มต้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณความสุขจะมา งานก็จะดีและทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมืออาจจะมี sense ด้วยนะ ให้นั่งสมาธิยิ่งแบบ sense แรง ไปดูกัน แล้วจักรวาลล่ะคะอยากบอกอะไรคุณ มีอะไรที่จะแนะนำคุณได้บ้างนะ หรือจะสนับสนุนอะไรคุณในช่วงนี้นานมาแล้วจ้าเราบอกว่าให้คุณนั่งสมาธิใช่ไหมตะกี้นั่งสมาธินะ คุณจะเป็นแม่มดเลยอะนะ The Cosmic Enchanted คือผู้หญิงคนนี้เป็นแม่มดแห่งจักรวาลสวยมากทรงพลัง คุณจะมีเวทมนต์มีเวทมนต์หรือเปล่าไม่รู้แต่ให้อยากให้คุณฝึกนั่งสมาธิ spiritual คุณอาจจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างนะสิ่งที่คุณอยากรู้รู้ได้ด้วยตัวเอง คือการตื่นรู้นั่นแหละ แล้วก็ให้ช่วยเหลือสังคม อยากได้อะไรให้สิ่งนั้น ให้ความรักก็ได้ความรักนะแล้วอะไรอีกคะ นี่ไงอ่า The Empress ขึ้นมาสองสำรับนะ The Empress of the Night อันนี้ The Empress จะราชินีแห่งกลางคืนนะ คุณจะเปล่งประกายทั้งกลางวันทั้งกลางคืน คุณเป็น Empress เป็นเบอร์หนึ่ง คุณจะโชคดี คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าที่ผ่านมาไม่มีใครให้เกียรติอ่าไม่ได้เป็นตัวจริงหรือเป็นคนในความลับหรือไม่มีสถานะ คุณจะมีสถานะ คุณจะเป็นเบอร์หนึ่ง คุณจะมีแต่คนให้เกียรติ มีแต่คนรักใคร่มีแต่คนลุ่มหลง ให้คุณนั่งสมาธิ ก็อย่างที่ไพ่บอกค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะมาให้กำลังใจกัน ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสรับแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อยากถ้าเราอยากใช้กฎแรงดึงดูด อยากให้จักรวาลส่งเรื่องราวดีๆมา เราก็ต้อง action เนาะเริ่มต้นที่ใจเราคิดดีคิดบวกค่ะ แล้วก็ลงมือปฏิบัติดีปฏิบัติบวกๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ